พี่หลิงมาทำไมหลิงหลิง หลิงเลยตัวมาหลายละ
พี่แอบมาเหรอคะ
พี่หลิงแอบมาเหรอนะ
นี่ว่า ไม่ได้แอบมา
ไม่ได้แอบมา
เครื่องหอมอยู่ชั้นไหนอ่ะ
อะไรนะ
เครื่องหอม
อะไรนะน้องคนเขาทำอะไรนะคะคนนี้น้องอยู่ชั้นบน
เครื่องหอม ชั้นบน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้น้องออมมีงานที่นี่
น้องอยู่ชั้นสองค่ะพี่หลิง
พี่หลิงเอาหรออันนี้ไม่รู้
จะไปหาน้องข้างบน
ไม่น่ามาเดินคนเดียวแบบนี้พี่หลิง
พี่หลิงพี่เป็นดารานะคะ
ตอนที่เห็นตกใจเลยว่าทำไม
เป็นขับพี่ทั้งนั้นเลย
เด็กเกินนะพี่
บ๊ายบาย
ทำไมไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะไม่เห็น พี่หลิงไปเลย พี่หลิงไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยพี่หลิงไปเลยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเลย พอแล้วค่ะไม่ตามค่ะไม่ตามค่ะพอแล้วพอแล้ว
ลิงไปเร็ว
อายเขาไหมน่ะ
พี่ลิลี I love you
พี่หลิงเลือกวันผิดมาก
พี่ลิลี想要曼谷
ระวังตัวด้วยนะ เดินดีๆค่ะ
ลิ